ควาย
ครับ
คือดรต๋องนี่เอง
สมัยก่อน เมื่อกี้ท่านนายอำเภอแอบกระแต่มีข้อแม้นะ ท่านจะต้องบอกว่าหนึ่งเทศบาลกับสิบอบตต้องมีควายเข้าร่วมงานอย่างนี้เทศบาลละหนึ่งตัวไม่เช่นนั้นท่านบอกไม่จัด
เตรียมตัวทันหนึ่งปีทัน
เด็ดขาดไหมครับ นะฮะเพราะว่าท่านนายอำเภอบอกว่า ปีนี้เห็นพี่น้องปรางกู่มาเต็มขอบเวทีมาดูความสำเร็จของพี่น้องทั่วประเทศ แต่ปีหน้าท่านบอกว่าอยากให้พี่น้องเกาะแล้วก็ จากขอบเวทีมาอยู่ในสนามเพราะฉะนั้นทุกรุ่นจะต้องมีควายจากปรางกู่ เข้าชิงชัยในปีหน้า นะครับ
เชื่อแน่ว่าคงจะเริ่มมีแล้ว ผมสังเกตจากทางเข้ามาจะมีมูลควายตามถนนจะมีปลูกหญ้าแพงโกล่าหญ้าเนเปียแสดงว่าพี่น้องเริ่มมีควายอย่างควายเพศเมียท่านเริ่มใส่พ่อพันธุ์ดีๆลูกออกมาทันครับที่จะเข้าประกวดอาจจะเป็นรุ่นเล็กสุดรุ่น ฟันแท้ ฟันน้ำนมแล้วก็ความสูงไม่เกินร้อยยี่สิบอันนี้ท่าน นำเข้ามาได้หรือจะใช้วิธีลับไปหาควายตัวดีๆลักษณะ